ครูมีเสื้อผ้า ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรเสื้อผ้าเก่าที่ใช้แล้ว แต่มันไม่ได้ขาดมันไม่สกปรกดีๆตัวหนึ่งก็ร้อยกว่าบาท ของลูกชายครูครูเอามาแบ่งแบ่งให้ ไม่ต้องไปซื้อเพราะว่าส่วนมากเด็กบ้านเราก็จะ มีบ้างไม่มีบ้างครูเลยดีกว่าไม่มีโลกตู้ พวกเธอก็จะได้อยากได้ไหม ถ้าอยากได้ เอาไม่อยากได้ไม่ยกมือไม่ได้เด้นี่เอาอยากได้ไหมคะ อยากได้อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะแบ่งให้เอามือลง ไม่เอาเงินสักบาทแต่ให้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์แบบใส่สกปรกใส่เลอะอันนี้ตอนพี่แดนเดาที่ตอนนั้นพี่แดนอยู่ชั้นไหน ปอนุบาลปหนึ่งปสองเท่าเรานี่แหละ แต่ตอนนี้พี่ใส่ได้ไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้ครูเลยว่าโอ๊ยมันไม่มีประโยชน์เอามาให้เด็กดีกว่า อ่ะทีนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวครูจะแจกตามหุ่นตามไซส์ ผู้หญิงก็ใส่ได้ใช่ไหมลูก แบบนี้ใส่เล่นที่บ้านได้นะคะ ใส่ไปเที่ยวก็ได้ เดี๋ยวให้พี่ผู้ชายก่อน อันนี้ ดูก่อนนะเป็นรูปชุดอะไร อันนี้คุณครูจะให้พี่ไอเติร์ดเติร์ดเอาเป็นทั้งชุดอย่างนี้เติร์ด อ่าคุณเติร์ดขอบคุณครับ เป็นทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงอ่าถือไว้ก่อน อ่าถือไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ดูก่อนดูตัวเล็กตัวใหญ่ อ่าพอแล้วค่ะ